กระทรวงพาณิชย์เตรียมนำผู้ประกอบการนมโคไทยสำรวจตลาดพร้อมจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้ากัมพูชาโดยใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรี
นายสินิต เลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโคนมไทยก้าวไกลขยายตลาดส่งออกได้ด้วย FTA ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรสหกรณ์โคนมและผู้ประกอบการนมโคแปรรูปได้ใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ประเทศคู่ค้าส่วนใหญ่ได้ลดภาษีนำเข้าสินค้านมโคและนมโคแปรรูปให้ไทยเหลือ0%แล้วพร้อมผลักดันให้ส่งออกผลิตภัณฑ์นมไปตลาดต่างประเทศให้มากขึ้น โดยนางอรมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่า ในปีนี้จะนำสหกรณ์โคนมและผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมอบรมการใช้ประโยชน์จาก FTA และเรียนรู้กฎระเบียบการค้ามาตรฐานสินค้าเพื่อส่งออกการทำตลาดในกัมพูชาและการทำเวิร์กช็อปเขียนแผนธุรกิจพร้อมทั้งพาไปสำรวจตลาดและจับคู่ธุรกิจกับผู้นำเข้าณกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาในเดือนกุมภาพันธ์นี้
เนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยถือเป็นตลาดอันดับหนึ่งของไทยในอาเซียนนะคะ สัดส่วนการส่งออกของโคนมไทยไปกัมพูชาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40% นะคะในอาเซียน แล้วก็ขยายตัวได้ดีนะคะประมาณ 5% จากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เห็นโอกาสในตลาดกัมพูชา นอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการ โภชนาการของเด็กและเยาวชน ขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปในกัมพูชาเยอะ ก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาส
ปัจจุบันไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้านมและผลิตภัณฑ์นมอันดับหนึ่งในอาเซียนและเป็นอันดับที่ 7 ของโลก ในช่วง 11 เดือนของปีที่ผ่านมาไทยส่งออกสู่ตลาดโลกกว่า 545 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตลาดส่งออกสำคัญได้แก่อาเซียน จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น และกานา สินค้าส่งออกสำคัญเช่น นมและครีมจืด นม UHT นมถั่วเหลืองที่มีนมผสม นมเปรี้ยว และโยเกิร์ตเป็นต้น เอกวิน กากะนิก รายงาน